เรื่องแรกก็คือเรื่องของสถานการณ์โดยทั่วไปตามบริเวณชายแดนนะครับก็ถือว่าสถานการณ์โดยทั่วไปในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับอยู่ในภาวะปกตินะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทางฝ่ายไทยก็มีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องครับโดยสังเกตเห็นหรือสังเกตพบการปฏิบัติของทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องของการเสริมที่มั่นแข็งแรงนะครับในพื้นที่ปฏิบัติการตามแนวชายแดนครับซึ่งยังถือว่ายังอยู่ในสถานการณ์หรือเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับ ประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของการปฏิบัติของคณะ Interim Observer Team นะครับหรือผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวของอาเซียนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นผลมาจากการประชุม GBC หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป วาระ วิสามัญนะครับหรือสมัยวิสามัญที่ผ่านมานั่นเองโดยการนำของผู้ช่วยทูตทหารของประเทศอาเซียนสมาชิกอาเซียนต่างๆนะครับนำโดยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของมาเลเซียประจำประเทศไทยนะครับก็มีแผนที่จะลงพื้นที่เพื่อสังเกตการผลกระทบต่างๆในพื้นที่นะครับรวมไปถึง ตลอดจนความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพื่อแสดงความโปร่งใสนะครับความจริงใจแล้วก็ยืนยันการปฏิบัติของฝ่ายไทยตามหลักปฏิบัติของสากลด้วยครับโดยในวันนี้นะครับที่ประชุมศบทก.ก็ได้รับรายงานจากกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับว่ามีแผนที่จะนำคณะ IoT นะครับหรือคณะผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอาเซียนชั่วคราวเนี่ยครับเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยลงในพื้นที่ดังกล่าววันนี้ก็จะมีการประชุมที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับโดยคณะผู้ช่วยทูตต่างๆเนี่ยจะมาร่วมประชุมเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับเพื่อกำหนดแผนงานในการลงพื้นที่ซึ่งแผนงานในการลงพื้นที่นั้นกำหนดไว้ในวันที่ 14 สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้ครับจะไปลงพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ในพื้นที่ของทัพภาคที่ 2 ที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งจากนั้นเมื่อลงพื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับทางคณะผู้สังเกตการ ของอาเซียนลงไปเรียบร้อยแล้วในวันที่ 15นะครับวันถัดไปก็จะเป็นการสรุปผลการดำเนินการแล้วก็มาทบทวนแผนการปฏิบัติที่จะทำเป็นแผนการปฏิบัติต่อเนื่องในห้วงระยะเวลาต่อไปด้วยนะครับ ประเด็นที่2ครับก็คือในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็การเสริมสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับทางศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทก.เองเนี่ยโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและก็ในฐานะผู้อำนวยการของศบทก.เองได้มีความห่วงใยนะครับแล้วก็มีความพยายามเร่งหาแนวทางในการประสานความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีการวางในพื้นที่จำนวนมากครับแต่ก็ยังไม่ได้ความรับการตอบรับนะครับหรือความร่วมมือใดๆจากทางฝ่ายกัมพูชาเท่าที่ควรนะครับดังนั้นล่าสุดครับก็ได้เร่งประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศครับเพื่อขอให้ศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือด้านการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมหรือ ASEAN Regional Mine Action Center ย่อๆว่า RMAC นะครับซึ่งปัจจุบันผู้อำนวยการบริหารหรือ Executive Director ของศูนย์ดังกล่าวนี้เป็นกัมพูชานะครับซึ่งฝ่ายไทยก็ขอให้ทางฝ่ายกัมพูชาและ RMAC นั้นแสดงความจริงใจในการสนับสนุนภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนดังกล่าวนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่ายังพบว่ามีทหารกัมพูชานั้นยังลักลอบวางทุ่นระเบิดเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งทุ่นระเบิดนั้นๆเนี่ย ถือเป็นภัยคุกคามนะครับที่ไม่ใช่แก่กำลังพลทหารหรือฝ่ายความมั่นคงเท่านั้นนะครับแต่ก็มีผลกระทบและเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนทั้งพี่น้องประชาชนไทยและกัมพูชาด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แนวทางการทำงานก็จะให้ทางศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือด้านการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมหรือ RMAC นี่นะครับเข้ามาสนับสนุนด้านมนุษยธรรมควบคู่ไปกับการดำเนินการของ TMAC หรือ Thailand Mine Action Center นะครับศูนย์ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไทยของเรานั่นเองนะครับเพื่อร่วมมือกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้มากที่สุดแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ให้มีความปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะครับ สำหรับเรื่องของการลาดตระเวนในพื้นที่ต่างๆครับได้รับการประสานจากกองทัพบกนะครับโดยกองทัพภาคที่2เป็นสำคัญนะครับก็ได้รับทราบมาว่าเรื่องของการลาดตระเวนต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับแผนในการลาดตระเวนนะครับแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆมาช่วยเสริมในเรื่องของการตรวจพบตรวจจับทุ่นระเบิดต่างๆในพื้นที่ด้วยนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความเชื่อมั่นนะครับว่าทางกองทัพเองก็มีการปฏิบัติแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ศบ.ทก.นะครับก็อยากจะขออนุญาตเน้นย้ำนะครับว่าภารกิจนี้เป็นการ ปกป้องชีวิตนะครับความปลอดภัยของประชาชนทุกคนนะครับกำลังพลทุกนายรวมถึงการรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยครับ ประเด็นถัดไปนะครับเรื่องของการประชุม RBC นะครับซึ่งเป็นนกลไกหนึ่งในข้อตกลง GBC ที่ผ่านมาครับ RBC ก็ย่อมาจาก Regional Border Committee เป็นการประชุมของคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งมีทัพภาคนะครับหรือแม่ทัพภาคต่างๆนั้นเป็นประธานร่วมกับทางฝ่ายกัมพูชานะครับโดยที่ประชุมนะครับ RBC นั้นอย่างที่ได้เรียนไปแล้วครับก็คือเป็นผลพวงมาจากการประชุม GBC ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 นะครับโดยกำหนดว่าให้มีการจัดการประชุม RBC ภายใน 2 สัปดาห์จาก วันที่มีการลงนามข้อตกลงในวันที่ 7 สิงหาคมนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับว่าทางกองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 แล้วก็กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับหรือกพชจตนั้นก็ได้มีการหารือกับทางฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องครับโดยล่าสุดนั้นทางกพชจตก็ได้แจ้งมาว่า จะมีการกำหนดห้วงเวลาของการจัดการประชุม RBC นะครับในวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับส่วนของทัพภาคที่ 1 และทัพภาคที่ 2 นั้น ยังอยู่ในเรื่องของการกำหนดห้วงเวลาที่ชัดเจนแต่เท่าที่ทราบมาก็คือช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้เช่นเดียวกันครับก็ ตอกย้ำอีก เรื่องหนึ่งนะครับให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจแล้วก็มั่นใจว่าทางกองทัพเองก็มีการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องเพื่อกำหนดเวทีของการประชุม RBC แล้วก็หนึ่งแน่นอนครับหนึ่งในหัวข้อของการประชุมที่จะ กำหนดไว้ในการประชุม RBC นั้นก็จะเป็นในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับซึ่งเราต้องขอความจริงใจจากทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องของการให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันด้วยนะครับ ประเด็นถัดไปครับก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบ กระทรวงมหาดไทยเองนะครับโดยหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนต่างๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นของ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีแล้วก็หน่วยงานภายใต้ของกระทรวงมหาดไทยต่างๆนะครับก็ได้เร่งดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับโดยปัจจุบันนี้ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วไปบางส่วนนะครับแล้วก็พิจารณาแนวทางการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยานะครับก็ทางกระทรวงมหาดไทยก็กำลังเร่งดำเนินการสำรวจแล้วก็จะให้การช่วยเหลือต่อไปนะครับรวมทั้งภารกิจการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่จำนวนมากด้วยนะครับหน่วยงานความมั่นคงต่างๆไม่ว่าจะเป็นทหารและก็ตำรวจกำลังเร่งดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นมั่นใจว่าเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับอย่างทั่วถึงครับ ประเด็นสุดท้ายในส่วนของความมั่นคงครับก็คือเรื่องของการขอรับบริจาคลวดหนามให้กับหน่วยงานในพื้นที่นะครับรัฐบาลก็กำลังเร่งรัดดำเนินการในการใช้งบประมาณส่วนกลางในการจัดหาลวดหนามอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นมั่นใจในเรื่องของการดำเนินการดังกล่าวว่า เป็นการสนับสนุนภารกิจกองทัพอย่างเต็มความสามารถนะครับโดยทางรัฐบาลเองก็พยายามเร่งรัดในเรื่องของการดึงเอางบประมาณส่วนกลางเนี่ยมาใช้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้กองทัพเองก็กำลังรวบรวมความต้องการในการจัดหายุทโธปกรณ์และอุปกรณ์เพื่อทดแทนและเสริมขีดความสามารถนะครับแล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเองนั้นโดยกระทรวงกลาโหมนะครับก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการเร่งรัดและก็รวบรวมความต้องการของกองทัพนะครับเพื่อดำเนินการจัดหายุทโธปกรณ์และก็สิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งอุปกรณ์ต่างๆนั้นให้กองทัพโดยเฉพาะหน่วยงานในพื้นที่ต่อไปอย่างเร่งด่วนครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ขอขอบคุณธารน้ำใจจากพี่น้องประชาชน ทุกๆคนทุกๆหมู่เหล่านะครับที่รวมใจไทยเป็นหนึ่งครับในการช่วยจัดหาลวดหนามในช่วงเวลาเร่งด่วนในขณะนี้นะครับนับว่าเป็นการร่วมกันแสดงออกถึงความรักความสามัคคีการสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับรวมทั้งความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนและกำลังพลในแนวหน้าด้วยครับก็ขอขอบคุณจากใจจริงครับ So good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the press conference of the Thailand-Cambodia border situation ad hoc center this afternoon. Firstly, I'd like to address the issue concerning the overall situation in the border area, which is still under careful watch by the Thai security units. Certain fortifications of the Cambodian strongholds have been observed over the past day or so, with the general situation remains under control. Secondly, the operations of the interim observer team delegation. And as a result, this actually comes from the result of the recent extraordinary session of the General Border Committee meeting held on the 7th of August 2025 in Malaysia. It was said that the IOT is to be formed, comprising of military attaches of ASEAN countries, forming the Interim Observer Team, or IOT, led by the Malaysian Defense Attaché to Thailand. And they plan to visit the area to observe the impact on the ground and the living conditions of the affected local population. The aim of this visit is to ensure transparency and to confirm that Thailand's action are in line with international practices. The meeting of the Thai-Cambodian, rather the ad hoc center today, received a report on the operational plan to bring the IO team into the area. Today, a preparatory meeting between the Thai side, hosted by the Royal Thai Armed Forces headquarters, and the group of defense attaches was held at the Royal Thai Armed Forces headquarters this morning. And the plan is to travel to the Second Army Areas area on the 14th of August for the observation, followed by a review and summary of the operation on the 15th of August. Another issue concerning the mine clearance and border security along the Thai-Cambodian border. The ad hoc center for Thailand-Cambodia border situation under General Nattapon Nakpanit, the Deputy Minister of Defense and concurrently the director of the center itself, has been concerned and has sought to expedite cooperation on clearing the large number of mines still laid in the area. However, Cambodia has not so far responded positively to this request.
Most recently, coordination has been made through the Ministry of Foreign Affairs to request the ASEAN Regional Mine Action Center, abbreviated as ARMAC, whose current executive director is also Cambodian, to show good faith in supporting the mine clearance mission along the border. This comes as it has been found that Cambodian troops have continued to secretly lay many mines. Mines are a threat not only to the military and police personnel in the area, but also to civilians living along the border on both the Thai and Cambodian sides. The working approach is to have ARMAC provide humanitarian support in parallel with the operations of TMAC, which stands for Thailand Mine Action Center, with the aim of clearing mines and restoring the area to safety as quickly as possible. The Ad hoc Center stresses that this mission is about protecting the lives and safety of all citizens and all troops, as well as safeguarding national sovereignty and security to the fullest extent possible. Thirdly, on the issue concerning the Regional Border Committee meeting, the RBC, or Regional Border Committee meetings mechanism, is part of the GBC, General Border Committee Agreement, signed on the 7th of August 2025. The First Army Area, Second Army Area, as well as the Royal Thai Navy Task Force in the area are coordinating to set a meeting date. And current reports have indicated that the Royal Thai Navy, namely entrusting the Marine Task Force in the area, is planning a joint meeting with Cambodia's Military Region 5 on the 16th of August 2025. That's the date that they actually have agreed to set the meeting on. That will be held in Trat Province. And currently, the First and Second Army areas are actually coordinating to set the dates, and it is expected that the dates of their RBC meetings will be around towards the end of August. So we actually expect that one of the talking points or one of the agenda to be discussed in these meetings will be focusing on the mine clearance aspect as well, because we're really concerned about the safety of the population living in the areas. Another issue concerning the assistance for affected citizens. The Ministry of Interior, through agencies in the border provinces, has already provided assistance to some affected civilians, ensuring maximum possible support. For those who have not yet received any aid, surveys are still being conducted to provide assistance promptly. This includes the mission of clearing unexploded ordnance still scattered in the area, which security agencies, the military and police are urgently addressing. The public is assured that all affected people will be assisted thoroughly.
Lastly, on the issue that has been circulating in the social media recently concerning the donation of barbed wire to units in the area, the government is actually expediting the use of central budget funds to urgently procure barbed wire to fully support the military's mission. The military is currently compiling requirements for military equipment and materials to replace losses and enhance the military's capabilities. The Ministry of Defense, through the Deputy Minister of Defense, is actually accelerating the process as we speak. Nevertheless, we would like to extend our appreciation to all the members of the public for their generosity and unity in urgently helping to supply barbed wire to the units involved. The reflects of this actually reflects a shared spirit of patriotism and solidarity in supporting the defense of national sovereignty, the safety of the public, and the troops on the front line. Thank you very much for your support. สรุปส่งท้ายนะครับว่าในช่วงนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าศูนย์พักพิงผู้อพยพต่างๆในตามจังหวัดชายแดนนะครับก็ได้เริ่มทยอยปิดตัวลงนะครับเพราะว่าทางพี่น้องประชาชนหลายคนหลายครอบครัวก็อยากจะกลับบ้านกลับไปดูสภาพแวดล้อมของบ้านเมืองของบ้านตัวเองนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ทางเจ้าหน้าที่ทางจังหวัดครับก็ได้อนุญาตให้ทางหลายครอบครัวเดินทางกลับไปบ้านไปยังภูมิลำเนาของตัวเองแล้วนะครับแต่ก็ยังปรากฏข่าวลือต่างๆนานาในเรื่องของการปลุกปั่นนะครับให้ทางพี่น้องประชาชนนั้นตกใจแล้วก็ หวาดกลัวอย่างต่อเนื่องฉะนั้นจะขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับได้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้จากแหล่งข่าวที่ให้ข้อเท็จจริงเสมอก็หลักๆก็คือทาง หน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับหน่วยงานบ้านเมืองที่มีเว็บไซต์หรือมี ช่องทางติดต่อสื่อสารทางสื่อสังคมออนไลน์ที่ถูกต้องแล้วก็มีข้อเท็จจริงนะครับรวมไปถึง ทางช่องทาง Facebook Page ของศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาของเรานี้นะครับเราจะถ่ายทอดแล้วก็ส่งข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับอย่าตื่นตระหนกตกใจจากข้อมูลต่างๆที่อาจจะบิดเบือนแล้วก็ปลุกปั่นทำให้พี่น้องประชาชนตกใจนะครับทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเองก็พยายามจะเร่งรีบในการเก็บกู้วัตถุระเบิดต่างๆที่ยังตกค้างอยู่เพื่อให้พี่น้องทุกๆคนนะครับที่ยังตกค้างที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงนั้นได้รีบดำเนินกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้วก็อยู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับก็ขอฝากตรงนี้ไว้ให้ทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบทั่วหน้ากันนะครับสำหรับวันนี้เรื่องของการแถลงข่าวของศบ.ทก.ก็คง มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับพบกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ